ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เริ่มอพยพแมว ร้องทำไมคะ อยากไปบ้านใหม่เหรอ อืมอันนี้สภาพของแมวเบาะหลังนะคะ กินร้องกันเป็นออเคสตราเลยลูก มันอยากไปบ้านใหม่เปล่า อุ้ย นี่นะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง หนูน่าจะกระโดดออกจากกระเป๋าไม่ได้ ลุย ไปลูก ลุย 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 ทำไมนิ่งอ่ะ ฉันหักไหมเนี่ย ไม่ต้องกลัวลูก ตอนนี้มูมินได้อยู่ข้างใต้นะคะ นี่ไง นี่ไง นี่ ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามูมินจะกลัวขนาดนี้ ไอ้แสบเนี่ย มุดก็ไปใต้นะแล้วก็ร้องงิงงิงแล้วเนี่ย ท้องเรากว้างไหม แม่หนูจะมุดเข้าไปใต้โซฟาเหมือนน้องไม่ได้นะลูก โดนมุดไม่ได้ คือแค่มีคนเดินผ่านก็ก็ก็กลัวขนาดนี้เลยเหรอ เรากำลังจะปลดปล่อยสัตว์ร้ายกันนะคะไม่รู้จะไร้สมชื่อไหม ไปเลยมามอนฉันเลือกแก แบบ หนูเป็นหน่วยกล้าตายสุดของบ้านแล้วลูก หนูต้องสำรวจบ้านบ้างละมีนกอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนได้เหรอ ได้เหรอแม่ หนูจะมานอนทับไอ้มาอย่างเงี้ยเหรอไอ้มาอยู่ไงลูกกระเป๋าเขาให้อยู่ตัวเดียวนะแล้วเราอยู่กันสองตัวซ้อนสองอย่างนี้เลยเหรอหืม มันหนูก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
บูดี้อีก บูดี้อีกว่าข้างบนเป็นกระเป๋าอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอากระเป๋าให้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ๋อหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยเหรอครับโอเคอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะแล้วนี่คือทำอะไรกันอยู่หืมหนูกลัวเหรอครับ ที่คิดว่าจะไม่กลัวคือมูมินนะไอ้แสบร้องมาทั้งทางถึงที่ปุ๊บซ่อนโธ่ เสือสิ้นลายเหรอลูก
มันบ่แม่นของง่าย มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด
ตามาตามานี่คือกลัวสุดอะไรสุด
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ หลังจากที่ไปขนของมาเนาะ ในที่สุดแมวก็เริ่มยอมออกมาแล้ว อันนี้คือเพิ่งออกมาเลยนะทุกคน ตั้งแต่เช้ายันบ่าย ยันเย็น ก็คือไม่ยอมออก นี่ เริ่มเริ่มเริ่มสำรวจ โอ้ยม่อน ม่อนกินน้ำทุกคน
ว้าว
อ่าม่อนกินน้ำเหรอครับ จริงๆจะบอกว่าตอนมาถึงอ่ะ ม่อนได้ล้มต้นไม้ปลอมไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ มาม่อนผู้พิชิตต้นไม้ปลอม อี เมื่อกี้ถ่ายตอนขึ้นบันไดไม่ทันอะ หน้าตาหน้าตาลึกลักมาก ลึกลักสุดๆ คน เฮ้ย มีคนประเดิมแล้ว จริงๆเท่าที่เห็นก็คือ มินเป็นตัวแรกนะคะ แต่ตอนไม่เห็นก็ไม่มั่นใจว่ามีอีกไหม อร่อยไหมครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ขอขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ มีมีหญ้าติดคอด้วยลูก หนูอร่อยเหรอ คน คนถูกสัมภาษณ์คือเหมือนเขาไม่อยากคุยอ่ะ เขาไม่อยากเสียเวลา น่ารักจังเลย ต้นละสามสิบบาทค่ะ อะไรที่เราซื้อให้แมวแล้วแมวใช้เราก็จะมีความสุข ว่าลองกินบ้างไหม
ว่า